รถเราแตกต่างจากคนอื่น ก็มั่นใจว่าได้รางวัลแน่ อาชีพค้าขายรถอีแตนประกอบพวกรถอีแตนขาย เปิดร้านตั้งแต่สมัยพ่อทำก็ประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับ เห็นโครงการประกวดรถอีแตนของคูโบต้า โครงการอีแตนสุดรัก ZTPlus สุดหล่อ ก็เลยสนใจส่งรถตัวเองเข้าประกวด คอนเซ็ปต์ของรถคันนี้ก็คือช่วงล่างแข็งแรงทนทาน เน้นพวกสีสันเขียวน้ำเงินแล้วสีส้มมาตัด ลายนี้เป็นลายดั้งเดิมของร้าน ผีเสื้อน่ะมันสีสันสวยงาม แล้วก็พวกนกเวลามันบินมันปราดเปรียวคล่องตัว กังหันลมก็ทำให้ลูกค้าสายหมูพัดเงินพัดทองพัดสิ่งไม่ดีออกไปก็พัดสิ่งที่ดีๆเข้ามา ทุกรายละเอียดก็เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เป็นโครงแล้วก็ทำสี จนถึงทดลองขับใส่ใจทุกรายละเอียดครับ มั่นใจว่ารถเราสวยก็เลยส่งเข้าประกวด โครงการอีแตนสุดรัก ZTPlus สุดหล่อได้รางวัลอันดับ 3 มาก็ดีใจมากครับ ภูมิใจมากครับ ใช้เครื่องยนต์คูโบต้า ZTPlus ตั้งแต่รุ่นพ่อทำก็ใช้เครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องแรงทนทาน เหมาะกับการใช้งานของรถอีแตน บรรทุกพวกพืชไร่พวกมันอ้อยสบายครับ ไม่เคยคิดว่าจะใช้ยี่ห้ออื่นเลยครับ ใช้แต่คูโบต้าอย่างเดียวก็พอ